สวัสดีครับภูมิปัญญาการทอผ้าไหมมีมาแต่โบราณกาลนะครับ ตั้งแต่ประเทศจีนได้พัฒนาคิดค้นเทคนิคการทอผ้าไหมเมื่อประมาณ 5,000 ปีที่แล้วครับ ในปัจจุบันหลายภูมิภาคของประเทศไทยก็มีชาวบ้านที่ยังคงอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมในการทอผ้าไหมนี้เอาไว้ วันนี้ผมจะพาไปพบปะพูดคุยกับปราชญ์ชาวบ้าน ที่บ้านหญ้าหน่องตำบลจำปาขันอำเภอ Suwannaphum จังหวัดร้อยเอ็ด ไปพบกับคุณยายคูณลำไยซึ่งเป็นปราชญ์ชาวบ้าน ท่านทอผ้าไหมมาหลายสิบปีแล้วครับ วันนี้จะไปรู้จักกับกระบวนการทอผ้าไหมแบบพื้นเมือง แบบดั้งเดิมนะครับ ว่าใช้อุปกรณ์ ใช้วัสดุ แล้วก็มีเทคนิคการทอผ้าไหมอย่างไรบ้าง ไปพบกับคุณยายคูณเลยครับ
มันเฮ็ดสีเขียวของเพิ่นสิมัดเอวเนาะ ก็เลยว่าสิเอาให้ด็อกเตอร์มัดเอวจักผืนเด้อว่าซั่นดอกมันว่าเอามัดเอวนำกันเนาะเฮาพะนะเพิ่นว่าเว้ากัน
สีงามครับ
เจ้าก็เจ้าคือบ่ทันโดนตอนหนูมาดูๆมาดู
แม่นก็บ่โดนดอกกันมือ
เอาเจ้าคือเจ้ามือเดียวบ่
แม่นย้อมมือเดียวย้อมก็ไปกวยเอาไปแล่นไปนั่นออก
สิ่งแรกที่สำคัญมากๆครับจำเป็นต้องมีครับก็คือโครงหูกหรือเรียกว่าโครงกี่ครับประกอบไปด้วยเสาไม้4ต้นนะครับก็จะมีรางหูกหรือว่ารางกี่ทั้ง4ด้านก็คือมีทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะครับ ด้านบนของโครงกี่นะครับก็จะมีไม้สำหรับม้วนปลายด้านหนึ่งของเส้นไหมยืนนะครับซึ่งก็จะเก็บเส้นไหมยืนให้เป็นระเบียบนะครับ ส่วนของไม้ค้ำพันหรือว่าไม้พันผ้านี้นะครับก็จะใช้สำหรับพันผ้าที่ทอเรียบร้อยแล้วนะครับโดยเส้นไหมยืนเนี่ยก็จะถูกสอดผ่านฟันหวี เมื่อคุณยายทอผ้าได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับความยาวของผ้าก็จะเพิ่มมากขึ้นคุณยายก็จะเอาผ้าที่ทอแล้วนี่แหละพันเข้าที่ไม้ค้ำพันจากรูปนะครับจะเห็นว่าด้านซ้ายเนี่ยเมื่อทอไปเรื่อยๆนะครับผ้าที่พันไว้เนี่ยมันก็จะหนาขึ้นหนาขึ้นนะครับก็เป็นการเก็บผ้าที่ทอไว้ให้มันตึงแล้วก็ให้มันสามารถทอผ้าอย่างต่อเนื่องนะครับ
เพิ่นบ่นุ่งจักเทื่อเนาะ
ที่เห็นอยู่นี้เรียกว่ากระสวย เป็นเครื่องมือสำหรับบรรจุหลอดเส้นไหมพุ่งนะครับซึ่งก็อาจจะทำจากพลาสติกหรือว่าไม้เนื้อแข็งนะครับ ซึ่งผู้ทอก็จะใช้กระสวยนี่แหละครับส่งเส้นไหมเส้นพุ่งนี้นะครับเข้าผ่านช่องว่างที่เปิดเอาไว้แล้วนะครับเมื่อเส้นพุ่งเนี่ย ผ่านไปแล้วก็จะใช้ฟืมกระทบทำให้เส้นพุ่งเนี่ยเรียงสารขัดเป็นลวดลายเป็นผ้าทอที่ผู้ทอเนี่ยก็ได้ออกแบบลวดลายเอาไว้แล้วครับ
ไหมเส้นใหญ่ๆนั่นล่ะเนี่ยไหมเส้นบ่เกลี้ยงบ่แม่นไหมเส้นน้อยไหมมีแต่ไหมหัว
เส้นไหมล่ะแฮ่งงามครับผมว่าเส้นไหมเส้นใหญ่มันงามครับ
แม่น แม่น
งามครับสีนี้ยาย
เอาเบิ่งสีบ่แท้
งามครับ
ไหมสาวเลย
นี่ไหมสาวเลยล่ะกับ
เออหนาปานนี้
หนาอยู่
แต่แม่จะว่าหมองมันกิน
เอาล่ะดี แล้วนี่ล่ะคือความงามครับ ผืนเดียวในโลก
พื้นดิน
เที่ยวหน้าก็บ่เฮ็ดบ่ได้จั่งซี้ดอกครับ
แม่ว่าคู่นี้มันต้อง มันบ่
แนว
ต้อง
กล้วยอั่นเวลากล้วยก็
แปลว่าต้องเอาเหลียงมาไว้ขอบทางนี้คือตัวนั้น แม่ เจ้าได้ไปซื้อเจ้าตั้งเจ้าสาวหอกอยู่แล้วเจ้าก็จังที่ได้ยอมมันเจ้า แล้วมันสิตอตรงนี้เนาะ
แม่น
ตอตรงนี้
ตัวนี้พอดี
ความซับซ้อนของลวดลายผ้าไหมนะครับก็ขึ้นกับปัจจัยหลายอย่างนะครับส่วนสำคัญอย่างหนึ่งก็คือเขาหูกหรือว่าตะกอนนะครับก็เป็นเชือกที่ทำด้วยด้ายไนลอนที่ร้อยคล้องกับเส้นไหมยืนนะครับเพื่อที่จะทำให้เส้นไหมเนี่ยแบ่งเป็นหมวดหมู่ตามต้องการนะครับเมื่อผู้ทอเนี่ยยกเขาหูกขึ้นนะครับก็จะทำให้เส้นไหมยืนเนี่ยเกิดเป็นช่องทำให้สามารถพุ่งกระสวย
กันมัน เจ้า อยู่เนาะ
ที่เอาเส้นไหมพุ่งเนี่ยไปสานขัดกันเป็นลวดลายที่ต้องการได้นะครับซึ่งก็ต้องอาศัยทักษะความชำนาญของผู้ทอนะครับ
จะเคลียร์ออก
เอากัน
คันเฮาเอาออกบ่เอาอยู่อักมันนั่นคันเอาละอักอื่นมาใส่มันก็จังบ่ป่วย
จะเห็นว่าเส้นไหมที่นำมาทอนั้นจะต้องมีการเรียงอย่างเป็นระเบียบ
โอ้เยี่ยม
ห้ามผิดพลาดเลยนะครับ
ไหลออก
คุณยายก็จะมีไม้ไผ่2ชิ้นนะครับใช้สำหรับเตรียมความพร้อมจัดเส้นไหมยืนให้เป็นระเบียบนะครับคุณยายเรียกว่าไม้ควยนะครับ
อันนี้ยังได้นี่
อันนั้นไม่ควยคันบ่เอาควยใส่มันก็แปลงบ่ได้
มันค่อย แรงไปไหนมันก็ต้องแรงไปแรงไปแรงไป
บ่ให้มันยุ่งกันบ่ให้มันโล
บ่ให้มันยุ่งกัน
แม่น
แต่มีจำกอคนเดียวนี่เห็นบ่แม่
แม่นใส่ตั้งแต่เฮาอันเฮ็ดไม้กล้วยอยู่อันเฮาตามเฮาสูบพุ่นแม่นดอกเตอร์
ง่าย
มีหมดพื้นนี่มีหม้องเดียวบ่
แม่น ตอนเฮากล้วยนั่นทิ่มขาใจใส่ไม้ไว้นั่นล่ะนะมันเป็นอันนี้ล่ะ
ครับ ครับ พื้นนี้ยาวจักเมตรยายพื้นนี้
ผืนหนึ่งบ่
ครับ
ผืนหนึ่งมันก็2 เมตรกับศอกหนึ่ง
เรารวมทั้งหมด ที่ยายกำลังสิทอนี่
รวมทั้งหมด มันนั่น มัน10โอ้มัน10ว่า10ผืน
10ผืนก็ได้20เมตร
แม่น
ยายกำลังจะต่อครับ
สอดใส่อัน
เส้นไหมมันขาดครับ
เส้นไหมมันขาด
ก็ต้องต่อทีละเส้นครับเพราะเส้นไหมมันขาด
มัน ตรงนี้มัน มันตรงนี้มันเห็นบ่ใครดีว่าแม่
แม่นคันฝนตกลิ้นมันก็บ่ดีแล้วมัน
มันตรงนี้
ตามมันอยากฝืด
เส้นไม่อยู่ตรงกลาง มีรอแล้วแต่หน่อยเราเห็นน้ำแม่ยายสมบูรณ์สาคร ยายเป็นสาวขึ้นมาขี้ขลาดเลี้ยงแต่ควาย
เป็นสาวนี่ล่ะพา พญาแดงพาขี่จักรยานมาซื้อน้ำย้อม บัดเมียนที่ผู้มีพญาแดงผู้เดียวมีจักรยาน ดื้อมึนหลายจักรยานไว้ก็บ่มองเขาลากเอาจ่อย ขี่ไปบ้านโคกบัดนี้พ่อหมู่ไปนำหมู่เอาจักรยานไว้ก็บ่มองเขาลากเอาจ่อย พญาแดง
แม่กำลังเฮ็ดหยังครับนี่ไล่
ไล่หูมันเกี้ย
ไล่หูให้มันนี่มันตรง
มันขาดเกี้ยมันขาดบ่แม่
มันจังบ่เลี้ยวกัน
เดี๋ยวมาเฮ็ดเอาใหม่อีกเด้อยายพุ่นมันเกี่ยวแค่มันเกี่ยวกันมาแต่พื้นนะแต่ว่ามันขาดแล้วนะ มันเกี่ยวกันอยู่พี่
มันหมุนมาตั้งแต่ทางผียาย
มันหมุนมาแต่พี่แม่มันได้ขาดทั้งตัวคือมันหมุนมา
บ่
นี่ มันอยู่ตรงกลางเหรอมันไม่อยู่ตรงปลายยายนี่
แล้วเอาขึ้นไปเห็นไหมนี่เอาออกไปออกไปขอไปแน่นี่
นี่ ยาย
เอาออกไปเอาออกไปแต่พ่อก็เอานี่ใส่ละ
พี่ อื
นี่ก็เอาดึงขึ้นมา
ม อืมอืม
หลุดไปก็ตั้มไปกับพันไปอันนี้ก็ดึงไปพันไป
อื ม
กล้วยเอามือเก็บจับออกไปนั่ง
ครับ
ได้มาหาหมู
ขณะที่ทอผ้าไหมอยู่นั้นนะครับก็จำเป็นที่จะต้องตรวจสอบว่ามีเส้นไหมขาดหรือไม่นะครับ
ตั้งนั้นตั้มไปหากับพันเอาอันนี้ก็สูดไปนั่ง แบบเตียง
ถ้าขาดก็จำเป็นที่จะต้องต่อให้เรียบร้อยนะครับ
ที่ถอดนี่บ่ นี่นี่คอยไล่มาอยู่น่ะมันตรงเลยเห็นบ่
ยายกำลังเฮ็ดหยังครับตอนนี้
ต่อหูสิแง่หูฟึม
คือได้เอายะคือได้เอาด้ายในก่อไหม
มาต่อมันขาดอ่ะ
ได้มาต่อได้สีมันแล้วต่อ คันเอาสีอื่นมาต่อก็บ่ได้ต้องเอาด้ายอันอยู่ในหลอด มาต่อ เพียงเพิ่นอันฟืมขันมันแก้บัดต่อฮอดคออันบ่อนอัน
นี่สองเส้นนี่มันอยู่นี่นี่เฮาก็จับเอานี่ จับมาให้มันอยู่ถือโม่นี่ คอยไล่ไปไล่ไปเอานี่ออก มาอยู่นี่ ที่เลี้ยงไว้กลางบ่ล่ะนี่เฮาก็ปล่อยมาสิเห็นบ่ได้ล่ะ นี่เป็นสิบ่ฮู้แม่ปตาเลี้ยงแม่นี่
แป๊บ
นั่นมาแล้ว นั่นมาแม่นั่นนั่น
มาแล้วล่ะ
เห็นบ่อีเลี้ยงน้อยอยู่กลางเลยเห็นบ่ นั่นเลี้ยงน้อยอยู่กลางคืออีแม่ตำนั่นเลี้ยงน้อยอยู่
เฮาเอามาแต่พี่มันเวลาเฮากวยใส่กันมันสิมันก็เลยพ่านกันนะ
ขอบนั่นนั่น นั่นเห็นบ่ นั่นเลี้ยงอยู่ขอบเฮาก็คอยเฮ็ดมาอีแม่ตำได้ยาวๆอีแม่ก็กู้เขา
กู้เขาออกไปเรื่อยๆแต่มันหมดมันก็เลยพ่านกัน
ทางนี้ก็คอยไล่ไปให้มันตรง
เส้นไหมยืนแต่ละเส้นก็จะถูกจัดไว้ตามระบบระเบียบตามลวดลายที่ได้ออกแบบไว้นะครับ นั่นคือทุกเส้นจะต้องสอดเข้าไปในซี่หวีของฟืมที่ได้ออกแบบลวดลายไว้แล้ว ห้ามสลับสับเปลี่ยนกันโดยเด็ดขาดครับ
แม่น
มันคือค่าก่อนนี่ค่ะแต่มันนะขี่ไม้ของกันบ่แม่มันคือค่า
เออขี่ไหมของนั่นล่ะ
ลองบ่ออกเลย โอ้ยไปมาฮอดตัวนี่แม่ลองอันนี้บ่ไปไหลเลยฮอด
อืม บ่ได้เอาพัดลมออกมาเปิด
ลองไหมบ่ไปไหลเลย ไปแล้วไปทางไปทางมัน เลี้ยงไว้กลางเนาะเลี้ยงไว้ขอบเนาะซอยน้อย
แม่น
เลี้ยงไว้กลาง
แม่กำลังทำอะไรครับ
แม่กำลังซอยหูให้ยาย
ซอยแปลว่า
ตาน้อยตาซอยมัน แดงยกขอบแดงยกกลางตาน้อยมัน
ก็คือจัดเรียง เส้น
แต่เลี้ยงเสียมันจังว่าของ
การทอผ้าไหมนั้น
ซอยต้องซอย
จำเป็นจะต้องอาศัยการทำงานของระบบประสาทที่มีประสิทธิภาพนะครับ นั่นคือสายตาก็ต้องจ้องมองที่ผ้าที่ได้ทอไว้แล้วนะครับ ว่ามีลวดลายตรงตามที่ได้ออกแบบไว้หรือไม่ มีจุดบกพร่องอะไรที่ต้องไป ซ่อมแซมอย่างเช่นต่อเส้นไหมเป็นต้นนะครับ มือก็ต้องจับฟืมนะครับ เพื่อที่จะทำให้เกิดลวดลาย ใช้สอดกระสวยเพื่อนำส่งไหมเส้นพุ่งนะครับ เพื่อให้เกิดลวดลาย นอกจากนี้
ลองไปเฮ็ดง่าย
เท้า ก็ยังจำเป็นที่จะต้องเหยียบ คานเหยียบหรือว่าตีนฟืมนะครับ ซึ่งก็เป็นไม้ไผ่สำหรับเอาเท้าเหยียบ เพื่อให้ตัวเส้นไหมยืนเนี่ยแบ่งกลุ่มกันขึ้นหรือลงสลับกันนะครับ เกิดเป็นช่องว่างเพื่อให้กระสวยได้ผ่านไปนะครับ
ป้าแม่หน่อยแห้ง
ไหมเส้นน้อยมัน
มันหลุดป่ะ
หน่อยยางแห้งเลย
เดี๋ยวจะเช็คที่ให้มีลองไหม
ซึ่งระหว่างการทอผ้าไหมก็มีจุดบกพร่อง มีข้อผิดพลาด
ลำบาก
โดยเฉพาะเรื่องของการขาดของเส้นไหมนะครับ
ไปหา
ก็จำเป็นที่จะต้องมีการเชื่อมต่อเส้นไหม
มันก็ธรรมดานี่
ให้เกิดเป็นเส้นยาว
สาวหาเส้น
จึงจะสามารถ
มาแม่
ทอผ้าต่อได้นะครับ
เส้นนี้มันมาทางใส่นี่ มาตาปองนี่ทางบ่
หันกันดีดีตัว
แม่ปรากฏว่าเส้นนี้มันน้อยกว่าบ้านเขาเมี่ยงเขา
น้อยอีหลีน้อย
เฮ็ดแล้วมันสิบ่ขาดไปสุดทางหัวมันน้อยไป มันน้อยแห้งโพด น้อยจนมาใบก็สิบ่ได้
หรือว่ามันหลุดออกมาจากเส้นอื่นมันขาด
จากเส้นมันเดี๋ยวนี้มันน้อยๆ มันสิซอยเป็นอยู่บ่แม่ซอยน้อยปานนี้เป็นอยู่บ่ มันเส้นของมัน มันสอยจากเขาแม่
จักว่า
มันสอยออกมาจากเขา
มันแตกบ่ไหมแตกบ่
แตกก็สิแตกมายาวแท้ แตกยังสิแตกได้ยาวแท้ เพียอยู่เพีย มันสิแตกยาวปานนั้น แต่เบิ่งแล้วมาฮอดนี่มันแตกบ่ ฮอดพี่ได้แม่เดี๋ยวอย่าเบิ่งเด้อ
มันอยู่กลางพุ่นเห็นบ่มันต้องอะไร
พี่แม่เสร็จหนึ่ง
ผ้าไหมที่คุณยายคูณลำไยกำลังทออยู่นี้นะครับ
หนึ่งแตกโอ้อยู่พี่
ก็จะทำเป็นผ้าขาวม้า สีเหลือง สีแดง แล้วก็สีขาวนวลนะครับ มีเส้นของสีเขียวอยู่นิดนึงนะครับ เพื่อแซมให้สวยงามนะครับ ความยาวโดยประมาณก็ 20 เมตรเศษๆนะครับ คุณยายใช้ไหมสาวเลยนะครับ ก็จะมีเส้นใหญ่เป็นพิเศษนะครับ
แล้วตีตัวมันดี
เป็นยังไงบ้างครับหลังจากรับชมการทอผ้าไหมโดยคุณแม่คุณลำไยจะเห็นว่าคนที่จะมีทักษะการทอผ้าไหมได้นั้น นอกจากจะต้องใจรักแล้ว ยังต้องมีความอดทน แล้วก็มีความประณีตในการที่จะบรรจงร้อยเรียงเส้นไหมให้เกิดเป็นลวดลายที่วิจิตรสวยงามนะครับ